Well, good evening to you and uh, welcome on this most perfect evening for a game of football. Conditions are absolutely splendid and
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรบกวนเพื่อนทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาตีสองตามเวลาประเทศไทยครับ ในส่วนของสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมครับ ห้า นัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับเอาชนะไปได้ สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้กับ นิวคาสเซิลหนึ่งหนครับ โดยหนล่าสุดที่เจอกันในศึกคาราบาวคัพครับในรอบชิงชนะเลิศเป็นทางด้านนิวคาสเซิลครับเฉือนเอาชนะลิเวอร์พูลและคว้าแชมป์ไปได้ครับสองประตูต่อหนึ่ง ก็มาดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับคอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ ปัญหาของนิวคาสเซิลในฤดูกาลนี้ก็คือเรื่องของกองหน้านะครับที่มีข่าวว่าอเล็กซานเดอร์อิซักครับอยากย้ายมาร่วมทีมทางด้านลิเวอร์พูลครับในขณะที่ นิวคาสเซิลครับ ไม่อยากขายครับ โอ้เนี่ยครับเป็นปัญหาใหญ่เลยครับตอนนี้ของนิวคาสเซิลครับ ครับผู้ตัดสินเป่าเคลียร์ลูกเริ่มเล่นครับจะเป็นทางด้านเจ้าบ้านครับชุดสี ขาวดำจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อน
Turns on, Jim.
It's little surprise,
แช่
Peter, that this fella Tonali gets compared to some real legends of the game.
ไหลออกซ้ายมา ลิวาเมโต
Uh, the style of play, even his appearance.
เล่นมาตรงกลางครับ แฮร์ริสัน ยกมา ให้จะให้แอนโทนีโก
Yes, he'll be the one expected to
ดอนครับ ติดทางด้านฟอร์เดนเวียส
take up a, a deeper role um, and, and play make from back there.
โมซาร่าวนคืนกลับมา
But I see him
โกนาเต้
as having a lot more than that in his game.
ฟิมปง
His positioning is, is key.
โกนาเต้ อีกครั้งครับไหลออกขวามาที่ฟิ
He reads the game particularly well.
มปง
He's headed for stardom.
ฟิมปงวางยาวมาตรงนี้ไม่ถึงทางด้านบุริกักโป
So much.
เป็นลูกเตะมุมครั้งแรกครับของทางด้านทีมเยือน โซบอสราย จะเปิดเตะมุมเข้ามาครับหยอดเข้าไหนมาโกนาเต้อีกิติเก้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับขออภัยครับ
Goal!
อู้ขึ้นนำไวเลยครับลิเวอร์พูลครับ
What a start! And what a contribution from
อู้ยิง ประตูอีกแล้วครับฮูโกอีกิติเก้ครับ
the main man. I had a feeling he might do something given his reputation, but to do it like that,
โอ้ โหหลังจากเบิก
absolutely brilliant. I wasn't expecting that.
สกอร์แรกในพรีเมียร์ลีกให้ลิเวอร์พูลในนัดที่เจอบอร์นมัธครับนัดนี้ยิงอีกแล้วครับ
Just so calm under pressure.
เรียบโซบอสราย หยอดเข้าไปแล้วฮูโกอิกิติ
This fella's as slippery as a needle the way he freed himself to score.
เก้ครับขึ้น คนเดียวเลยครับ
I mean, for that defence, it was a case of now you've got it, now you don't. Brilliant.
อู้วอดหยอดมาอย่างแม่นเลยครับแล้ว ตรงนั้นครับนิโปไม่ได้ออกมา นับหนึ่งแล้วครับลิเวอร์พูล
Newcastle United trail at this early stage.
เปิดมาไม่ถึงสิบนาทีครับเจ้าบ้านงานเข้านะครับ แชร์ไหลออกซ้ายมา เบเนต ฝากมาตรงกลางแฮร์ริสัน โจดิงตันเชื่อมาทางด้านแอนโทนีโกดอน โอ้โหแล้วฟอร์เรียนเวียตัดได้ตรงนี้โมซาร่าฝากมาตรงกลาง โอโกเอกิติเก้ ตอกส้นมาโมเมซาร่าแล้วแทงมาฟิมปงเติมมานะครับทางด้านกลับขวาฟิมปงโยกเข้าใน แล้วจะหยอดมาตรงนี้ติดบล็อก เป็นบอลสวนของทางด้านนิวคาสเซิล แฮร์ริสันฝากมาตรงกลาง โจดิงตัน เล่นมาที่แอนโทนีโกดอนแล้วเวียตัดได้อีกแล้วตรงนี้ อูเด่นเลยครับทางด้านฟอร์เรนเวียครับในการตัดบอลในเกมนี้ โกนาเต้ ฝากมาที่เวอร์จิลฟันได
Hit the front early, a foothold in the game.
ฟันไดวางยาวมากักโปโมงตั้งมาโมซาร่าโมเมซาร่าจะโยกเข้าในตรงนี้ โดนตัดได้แล้วแอนโทนีโกดอนแทงออกซ้ายมา แล้ววางเลยครับทางด้านกราบซ้ายจะเปิดติดทางด้านโกนาเต้ มิลอสเคอร์เกส วนคืนกลับมาเวอร์จิลฟันได เคอร์เกสให้มาที่กักโป แล้วสุดท้าย ไม่ผ่านทางด้านโตโนริครับ โตนาริฝากเล่นมาที่โจลิงตัน โตนาริอีกครั้ง ลองวางยาวมาตรงนี้โกนาเต้ก็ดักเอาไว้ได้ อันนี้โกดอนครับก็ถูก โยกบทบาทมาลองเล่นหน้าเป้าดูครับ หลังจากที่มีปัญหากับทางด้านอิซักครับไม่ยอมลงสนามให้กับทางด้านนิวคาสเซิล ต้องมาดูกันยาวๆครับจะเป็นยังไงครับ ฟิมปง ฟิมปง จะไปตรงนี้ไม่ได้ครับแล้วหยอดยัดมากักโปจะขึ้นไม่ถึง อุบอลมันยาวเกินไปครับเป็นบอลทุ่มของนิวคาสเซิล โตนาริฝากมาที่ทิปเปีย บอสแมนโอ้โหแล้วโดนเอกิติเก้ไล่บีบตรงนี้ต้องย้อนกลับมาตั้งที่นิโปก บอสแมนบอมยาวขึ้นหน้ามา ติดทางด้าน โมฟี่ครับ กักโปจะให้เข้าใดมาแล้วโจดิตันตัดได้แล้วโยดมาทางด้านกราบซ้ายตรงนี้ฟิมปงฟิมปงไล่เบียดอยู่แล้วได้เปิดโอ้โหเวอร์จิลฟันได้ยังเคลียร์มาได้ แต่สุดท้ายยังเป็นบอลของนิวคาสเซิลครับ วิลเลียมเมโต ดึงจังหวะชะลออยู่ตรงนี้ให้มาตรงกลางแฮร์ริสัน ฝากมาที่ โตนาริ หมอฟี่ซัดไม่ผ่านดิซอนเบเกอร์
Then he just decided to force it.
โจลิงตัน จะบอมมาติดทาง ด้านโกนาเต้อย่างได้ลูกทุ่มต่อครับทางด้านนิวคาสเซิล
Cleared away.
โจลิงตัน
Oh, sweet feet.
หมุนมาตรงนี้ติด ทางด้านฟอเรนเวียส
There's been quite a few crosses coming in from that left-hand side.
โคดี้กักโป
Joelinton really is providing a, a very good outlet there, and his contributions,
ให้มา เอกิติ เก้เล่นกับทางด้านฟอเรนเวียสฟอเร นเวียสดึงรอโมซาร่าครับแล้วแทงออก
I think, are going to be key. Well, this poses the defence a few tricky questions, and the answers have to be hard.
ขวามาฟิมปง ฟิม ปงยังไม่เปิดแล้ว สุดท้ายเปิดตรงนี้ไม่ดีครับลึกมาถึงนิโป๊ป นิโป๊ปออกบอลเร็วมา แบนเนตไหลออกซ้ายมาริอาเบโต้ครับเล่นทางด้านฝั่งที่ฟิมปงเติมไปนั่นแหละครับมีโซบอสไลน์มาประคองตรงนี้ยังได้ที่แฮร์ริสันแฮร์ริสัน <laughs> เปิดไปติดฟอเรนเวียสแล้วเอกิติเก้ดักได้ ฝากมากักโปไม่แม่นเลย
Trippier
ครับทิปเปียตัดเอาไว้ได้
got to read it and intercepts.
บอลของบอสแมน
Tonali.
ไหลออกขวามา แฮร์ริสัน แล้ววางเลยครับทางด้านกาบซ้ายมีตัวเติมฝากประตูกลางแอนโทนีโกดอน บังเวียสได้ตรงนี้ โกดอน
Good use of his strength.
แล้วขึง <laughs> ลองซัดไกลตรงนี้บอลก็ไม่ตรงกรอบเลยครับ
Well, it was hit with great power, Peter, but sadly not great precision.
นี่ครับพยายามจะไปเองครับตรงนี้ แล้วซัดเลย <laughs> สุดท้ายบอลไม่ตรงกรอบ
Wirtz.
ฟอเรนเวียสไหลออกขวามา สวอตไร เล่นมาที่เวียสอีกครั้งหนึ่ง เวียสดีดออก
Liverpool are in control here on the brink of half-time.
ขวามา ฟิมปงยังทันครับ ฟิมปงโยกเข้าใน ฝากมาโมซาราลองซัดตรงนี้โอ้โหนี่โป๊ป super save เลยอู้ยังแค่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับลิเวอร์พูลยัง
Mohamed Salah is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
หนีห่าง ไม่ได้ครับ อู้ได้ยิง เน่งๆแล้วก็ทางด้านโมซาร่าครับ ของฟิมปงเติมมา
A lovely little footballing moment.
จังหวะนี้ครับให้เข้าในมาแล้วโมซาร่าก้มหน้าซัดครับ บอลไม่ห่างตัวทางด้านนิโป๊ปเลยครับ โซบอสรายหยอดมา
Clearance, but not much of one.
จะให้ อีกิติเก้ตรงนี้ ยังดักเอาไว้ได้ แล้วฟอเรียนเวียนโอ้โหสองประตูต่อศูนย์ครับ
Vic has a pop!
อุประตูแรกเบิกสกอร์ให้ลิเวอร์พูลแล้วครับทางด้านฟอเรียนเวียนในลีกครับ
And it's looking safe!
อู้ยิงอย่างสวยเลยครับ โอ้โหแล้วแบบนี้ลิเวอร์พูลเล่นง่ายเลยครับ
Wirtz duly reaps his reward, kept his cool whilst the defence lost their bearings.
Well, as they say, Peter, if you don't speculate, you won't accumulate. And we've just witnessed a player who was rewarded for his willingness to take a risk, as cunning as it comes.
ลูกเปิดของโซบอสไลอีกแล้วครับแล้วอีกิติเก้มงมาแล้ว บอลเคลียร์ไม่ดีครับมาเข้าทางฟอเรียนเวสซัดตรงนี้ฉลับเสาเข้าไปเลย นี่ครับมาดูอีกมุมหนึ่งครับฟอเรียนเวียตรออยู่หน้ากรอบเขตโทษครับแล้วดักจังหวะบอลได้ตรงนี้ครับ ตาโนริครับไปพลาดครับแล้วเวียตครับได้ง้างตรงนี้ ล่อเป้าคนเดียวก็ไม่พลาดเลยครับ สองประตูต่อศูนย์ครับลิเวอร์พูลหนีห่างไปแล้ว
The Reds take a two-goal lead, and things should be comfortable from here on in.
บอสแมน
That second goal has such a, a polarizing effect on prospective moods.
วน คืนกันมา แชร์
I mean, one team are under more pressure now to get the next goal, while the other
แช ร์ยกขึ้นหน้า มาโกนาเต้ยัง
can add to their chances of
เคลียร์ไว้ ได้
two or three.
บูจูฟันได้ เล่นกับทางด้านโกนาเต้ ฟิมปง
Played in with accuracy.
บอมยาวขึ้นหน้ามา <laughs> ยังไม่ผ่านทางด้านนิโป๊ปครับ
But eventually thwarted without doing any harm.
นิโป๊ปหัวตูมเดียวขึ้นมาเลยตรงนี้โกนาเต้ยังเสยไว้ได้
Last,
ฟิมปง
and he's given the answers.
ให้มา ฟอเรนเวียส เวียสฝากมาตรงกลาง
And it's played forward.
เอกิติเก้ ไหลมาที่โกดี้กักโปแล้วลองซัดตรงนี้
Gakpo. Gakpo!
<laughs> ยังติดแฉลบ ครับมาเข้ามือทาง
Well, even for him, that may have been a touch ambitious.
ด้านนิโป๊ป นิโป๊ปวางยาวมาอเล็กซิสแมกริเตอร์ แล้ว
And that'll be the last act of the first half.
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน
The first half according to your expectations.
ครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับ เป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับขึ้นนำนิว
Well, it's looking pretty straightforward, Peter. They've got themselves into a, a very good position, so why dither from here?
คาสเซิลไปก่อนสองประตูต่อ ศูนย์ ถ้าเพื่อนๆ ชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ
Their first half success with a,
เดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ
another short stretch.
Liverpool are in at half-time on a comfortable two-goal cushion.
ครับ ผู้ตัดสินเป่าเคลียร์ลูกเริ่มเล่นครึ่งเวลาหลัง
So we're just settling back into this second half.
ครับจะเป็นทางด้านลิเวอร์พูลชุดสีแดงจะบุกจากซ้ายไปขวาบ้าง
Changes made by neither side, from what we understand.
มิลอสเคอร์เกส วางเข้าได้มาโมเมดซาร่าฟอร์เรนเวียตแล้ว แทงมากักโปหลุดแล้วซัดตรงนี้สามประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห
He's played oh! And it's there!
ไปกันใหญ่แล้วครับลิเวอร์พูลครับไหลแล้วครับสกอร์นี้ครับโกดี้กัก
And the lead is extended still further.
โปครับ โอ้โหบทจะมามาดื้อๆครับ
Oh, beautifully dispatched. There was no reaching that.
นี่ครับบอลทางด้านกาบซ้ายครับหยอดเข้าใน
Now that's what I call finishing, right in the corner.
มา
He knew instinctively who was there and didn't need to waste any time wrapping things up.
หม่งตั้งมาฟอ ร์เรนเวียตแล้ว แทงตกช่องนี้ครับกัก โปได้ล่อเป้าก็ไม่พลาดเลยครับ
That's a cracking goal.
ผู้ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งแล้วทางด้านฟอร์เรนเวียตในเกมนี้ครับ โอ้กักโปครับได้ง้างแบบนี้ก็ไม่พลาดเลยครับ สามประตูต่อศูนย์ครับลิเวอร์พูลแซงไปกันใหญ่แล้วครับ
Three without reply. This is becoming a stroll.
บอลของด้านแฉ แฮร์ริสันเล่นกันทางด้านโตนาริ
Tonali.
Joelinton.
โจลิงตันจ่ายยัดมา ตรงกลาง
And here's Gordon.
แอนดี้โกดอน
Now it's Barnes.
แล้วโกนาเต้วนคืนกลับมาตั้งที่อดิสันเบเกอร์ วางยาวขึ้น หน้ามา
Keeper sends it forward.
โมซาร่า ฝากมาที่โกดิกักโป
Gakpo.
เอกิติเก้ซัดตรงนี้โอ้โหสี่ประตูต่อศูนย์ครับยิงลูกนี้คมกริบเลยครับฮูโกเอกิติเก้ครับ
Right from the top drawer.
วันนี้เหมาคนเดียวสองประตูแล้วได้ลุ้นแฮตทริกในเกมนี้แล้วครับ
Surely now they are well and truly out of sight.
โอ้โหห้าสิบนาทีครับ เอกิติเก้แผงฤทธิ์ครับ
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that in the training room because it
นี่ครับบอลหม่งมาของโมซาร่าครับจ่าย ให้
exactly step of the ball from back to front
กักโปแล้วฝากต่อมา เอกิติเก้
and really kept all the runners too.
ไม่มีใครเข้าแล้ว กดเลยครับ
It's all very well drilled.
บอลต้องชมกักโปเลยครับถวายพานมาให้ตรงนี้ครับแล้วเอกิติเก้ครับก้มหน้าซัดเลยครับโอ้โหบอลพุ่งเสียบเสาเข้าไปเลย สุดสวยเลยครับลูกยิงของเอกิติเก้ตรงนี้ ครับ
It's become a case of men against boys.
ไม่น่าเชื่อว่าสกอร์จะ
No doubt as to who has the momentum here now.
ไหลขนาดนี้ ครับ
The only doubt
หนี ห่างเป็นสี่ประตูต่อ ศูนย์แล้ว
is how long it's coming.
โจลิงตัน
Joelinton, and here's Gordon.
นัดล่าสุดลิเวอร์พูลก็ทำไปถึงสี่ประตูครับแต่ว่าเสียไปถึงสองครับ
McAllister,
ลุ้นเอา
McAllister drives it forward.
แฟนๆใจหายใจคว่ำครับนึกว่าจะเสมอแล้วครับ นัดนี้ เริ่มที่จะ
Murphy,
รัดกุมมากขึ้นครับ
great strength, too strong for his opponent.
ไม่ได้เปลี่ยนตัวไวเหมือนนัดแรกครับ
McAllister,
นัดแรกนี่เท่าที่ดูนี่แฟนๆนี่บ่นอาร์เนอร์ชาลอตครับเรื่องการเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ
Gakpo,
พอเปลี่ยนแล้วเกมไม่ได้ดีขึ้นครับแย่ลง
Van Dijk to get it forward quickly.
กว่าเดิมครับ บอเรน เวียส
Oh, good interception.
เก็บบอลเล่นไม่ได้ ตัวนาริ ฝากประตูกลาง
And here's Gordon.
แอนดี้โกดอน ให้มาแฮร์ริสันแล้วตรงกลางมีตรงนี้แฮร์ริสัน <laughs> ไปช้าครับ
McAllister goes looking.
เสร็จทางด้านฟอร์เรนเวียส
Gakpo plays it forward.
แล้วจะจ่ายตรงนี้ไม่ถึงทางด้านเอกิติเก้ แฮร์ริสันไหลออกซ้ายมา
Livramento.
ริดาเมนโต
And here's Barnes.
ฝากมาที่เบเนต ริดาเมนโตอีกครั้ง มีโดมินิกโซวารายครับประคองอยู่
sixty minutes played.
เวียส ไหลบีบตรงนี้แล้วสุดท้ายออกบอลมาไม่ดี
Szoboszlai.
โกนามาโกนาเต้เล่นมาที่เวอร์จิลฟานได
Szoboszlai, who does have an assist to his name.
โดมินิกโซวาราย ย้อนขึ้นกันมา
Konate,
โกนาเต้
Konate with the crossfield ball.
บอมยาว ขึ้นมาเลยครับมิลอสเคอร์เกต
Kerkez.
ให้มาอเล็กซิสแมกกาลิสเตอร์ ฝากมาโดมินิกโซวาราย
Szoboszlai to get it forward quickly.
โกดิกักโปแล้วมงเสยมาฟอเรนเวียส ให้ต่อมาครับมิลอสเคอร์เกส
Kerkez.
<laughs> จะบอมตรงนี้ติดทางด้านตัวนา ริ
That's a throw.
สุดท้ายเป็นลูกทุ่มของลิเวอร์พูล ฟอรินเวียส ไปมาให้กักโปแล้วเอี้ยวตัวยิงตรงนี้ติดบล็อกแล้วสุดท้ายเคลียร์มาไม่ดีบอลยังมาเข้าทางโมเมดซาลา <laughs> ไปรอบอลครับแชร์ดักเอาไว้ได้
Livramento.
เดี๋ยวจะเป็นบอลสวนนิวคาสเซิล ต้องเอาประตูคืนได้อย่างน้อยสักประตูเลยครับทางด้านนิวคาสเซิลครับ ตัวแรกต้องมาไวครับฝากมาตรงนี้เวอร์จิลฟันไดดักเอาไว้ได้ ฟิมปง ฟิมปง แล้วไปเร็วไม่ได้เหมือนกัน
Konate switches it towards the other side.
ไมค์กริสเตอร์ ไหลออกซ้ายมามิรัสเคอร์เกส วนคืนกลับมาครับ เวอร์จิลฟันได
Van Dijk gets it forward.
วางยาวมาด้านหน้าตรงนี้ ยังมาเข้าทาง
And once more they can't get through.
มิลัสเคอร์เกส
McAllister.
แมกริสเตอร์ให้มาอิกิติเก้ฟอร์เดนเวียส ให้มาที่ตรงนี้โอ้โหไม่ถึงทางด้านฟิมปง บอลอยู่ที่โจริงตันครับวนคืนกลับมา บอสแมน ปรับประตูกลางครับ แอดิสัน
Gordon.
เล่นมาที่แอนโทนีโกดอน
Jacob Murphy.
โมฟี่ไหลออกซ้ายมา วิลาเมนโต
Livramento. Livramento
กระชากมาตรงนี้ <laughs> มีสวอลายประคอง วิลาเมนโตโยกเข้าในแล้วเปิดมาตรงนี้เวอร์จิลฟันได้ดักเอาไว้แล้วแล้วจะเป็นบอลสวนลิเวอร์พูล เอกิติเก้
Ekitike. Ready with two goals under his
ให้มา โมซาร่าออกบอลเร็วมาไม่ถึงโกดี้กักโป
Few feathers, but well dealt with.
บอสแมน ฝากประตูกลางแฮร์ริสัน โจริงตัน
Joelinton.
โดนาริ
Tonali, and it's played forward.
ยกขึ้นหน้ามาเลยครับเวอร์จิลฟันไดดักเอาไว้ได้
And that has been cleared.
แมริสเตอร์ ให้มาตรงกลาง เอกิติเก้เล่นกับทางด้านฟอร์เรนเวียส มิดอตเคอร์เกตฝากต่อมากักโปแล้วถวายผ่านมาฟอร์เรนเวียสซัดตรงนี้ <laughs> ติดบล็อกเลยครับ อู้ยังมา ไม่ได้ครับประตูที่สองของเจ้าตัว อุต่อบอลกันอย่างสวยครับลิเวอร์พูลครับไหลมาตรงนี้แล้วกักโปวนเข้าในมามีรอสเคอร์ขอไปครับเป็นทางด้านฟอร์เรนเวียสครับซัดไปติดบล็อกเลยครับ แต่ยังได้ลุ้นจากลูกเตะมุมเลยครับ
So here comes the substitution.
Yeah, it's about time I think we saw some activity from the bench, but it's it's debatable as to what level of impact can be made from here.
โดมินิกโซบอสราย เลนสั้นมา เวอร์จิลฟันได
It's it's pretty late.
ฟันไดบอมมาตรงนี้ยังได้ไปลูกเตะมุมต่อเนื่อง
Awarded another corner.
โซบอสไลหยอดมาแล้วมาเข้าทางเอกิติเกซัดตรงนี้โอ้โหยังไม่ได้แฮตทริกครับลิเวอร์พูล นี่ครับบอมยาวมาแล้วตกใส่เอกิติเก้แล้วซัดเลยครับนี่โป๊ปโซ super save เอาไว้ได้ ลูกเตะมุมครับโดมินิกโซบอสไล โซบอสไลหยอดมาเวอร์จิลฟันไดย้อนคืนกลับมาฟอร์เดียนเวียต เวียดเล่นสั้นๆมาโกนาเต้แล้วลองซัดตรงนี้ <laughs> ไม่ตรงกรอบ โอ้โหประตูที่ห้ายังไม่มาครับ บอลไหลมาทางด้านกราบซ้ายครับเรียเมนโต เบเนตเล่นมาที่เรียเมนโต แฮร์ริสัน ฝากประตูกลาง <laughs> แล้วเวอร์จิลฟันไดดักได้ จะเป็นบอลสวนของลิเวอร์พูลครับไม่เล่งแล้วกักโปวนขึ้นกันมาเวอร์จิลฟันได เอาแล้วบอลมาเข้าทางที่เปีย ตัวนารีแทงออกขวามา เมอร์ฟี่เปิดมาแล้วแอนโทนีโกดอนซัดตรงโอ้โห ไม่ตรงกรอบครับอุเหลือจะเชื่อครับตีไข่แตกไม่ได้ครับทางด้านแอนโทนีโกดอน โอ้โห เมอร์ฟี่ครับหยอดเข้ามาที่จุดนัดพบอย่างสวยเลยครับแต่ว่าบอลมันกดไม่ลงครับ โกนาเต้ฝากประตูกลาง ฟิมปงวนขึ้นกันมาโกนาเต้ ไมค์กริเซอร์เล่นกับทางด้านโดมินิกโซบอตได กักโปมงเสยออกมา ฮิรอสเคอร์เกต เคอร์เกตฝากเข้าในเล่นมาที่ฟอร์ดินเวียส กักโปโมซาร่าซัดตรงนี้ติดฉลับแล้วหลุดออกหลังเป็นลูกเตะมุมของลิเวอร์พูล โซบอสไลน์ครับหยอดเข้าในมา บอลไม่ถึงโมซาร่าเอาแล้วจะเป็นบอลสวน อันนี้โกดอนแทงออกขวามา เบเนต ไม่ผ่านโกนาเต้ครับแล้วแม็กอลิสเตอร์ เคลียร์ออกมาตรงนี้แล้วเรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับ เป็นลิเวอร์พูลทำได้ครับบุกมาถล่มเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้สี่ประตูต่อศูนย์ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับและก่อนที่จะจากลาไปในวันนี้ครับผมมีสินค้าดีๆมาแนะนำในช่วงท้ายคลิปวิดีโอยังไงก็ฝากเพื่อนช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนด้วยนะครับผม
Jim alongside me.
ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูก ผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับ จอย บี เอส พี ดี แปด รองรับทั้งเกม พี ซี เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation ไฟว์ และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับ สามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วย ความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับ มีบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสอง มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ อาร์ จี บี จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ